สวัสดีค่ะ เพชรปาปราหน้าเป๊ะนะคะ กลับมาเจอกับเพชรชี่คลิปแรกที่กรุงเทพนะคะ ก็กลับมาถึงกทมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการออเดอร์เข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดด base UV นะคะเลอค่านะคะ หรือแม้กระทั่งครีมหน้าเด้งพิงโกนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งสมุนไพรคุณนวลมณีนะคะ รวมไปถึงแป้งพับมิสเตอร์วัตด้วยนะคะ ตอนนี้พร้อมที่จะเปิดรับออเดอร์ทุกคนแล้วนะคะ โอนเงินแจ้งชื่อส่งสลิปเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เพชรชี่จะส่งให้ทุกคนทุกกล่องเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มานั่งจิบชิลนะคะ ทานน้ำเก๊กฮวยนะคะ ที่เอสพานาดนะคะ ที่ร้านเคอรี่นะคะ ร้านนี้เก๋มากๆ อยากจะบอกว่าร้านสวย โอเค ใครอยากจะนัด meeting กับพี่เพชรก็พี่เพชรชอบร้านนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่เนาะ คลิปนี้นะคะ นอกจากจะมาขอบคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณน้องตูนก่อนนะคะสำหรับการดูแลที่ดีเหมือนเดิมนะคะ ที่สุราษฎร์ธานีนะคะพาพี่เพชรไปเที่ยวไปกินอาหารอร่อยๆที่ภาคใต้ก็ขอบคุณตูนมากๆนะคะ คลิปนี้ นอกจากนั้นนะคะอยากจะมาฝากถึงใครบางคนนะคะ นั่นก็คือคนคนนี้นะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย เพชรรักใครงององอนะคะ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ ความรักสวยงามเสมอนะคะ ไปแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ ตอนนี้มีแล้วนะคะที่ชลบุรีนะคะ1ท่านนะคะ แล้วก็ที่กรุงเทพมหานคร1ท่านนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีที่บุรีรัมย์นะคะ ที่สุรินทร์นะคะสำหรับเลอค่า UV Base Sunblock นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจะหาซื้อใกล้ๆนะคะ พี่เพชรชี่จะอัปเดตให้ทุก ไม่ได้เมานะคะ แต่แขนมันตกไป พี่เพชรที่จะอัปเดตให้ทุกคนเรื่อยๆแล้วกันเนาะส่วน IDP ที่เข้ามาปั่นป่วนดิฉันนะคะว่าครีมปลอม ครีมไม่มีอย.ครีมไม่มีเลขจดแจ้งบ้างล่ะ อยากจะบอกว่า ดิฉันทำทุกอย่างอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ดิฉันไม่ชอบที่จะเป็นคนที่ไม่ถูกกฎหมาย เพราะฉะนั้นพิงโกดิฉันมีเลขจดแจ้งนะคะ เราขายกันมาอย่างยาวนานเลอค่า UV Base Sunblock ของดิฉันก็มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่ผลิตภัณฑ์จะออกมาด้วยซ้ำนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปแลกอะไรกับคนเหล่านี้นะ เพราะว่าสินค้าเราดีจริงหรือไม่ดีจริง ผู้บริโภคเท่านั้นเป็นผู้ที่จะตอบได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปเพชรชี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลันลาละเริงกันต่อไปกับคลิปวิดีโอของดิฉันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าไม่ชอบไม่แคร์ inbox เข้ามาเลยค่ะ อยากได้อะไรก็สั่งอันนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ